สวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้ผมช่องบ่าวลาวบ้านบก ถือว่ามื้อนี้แม่นเฮาจะมา ตอนกิ่ง มะนาวเนาะทุกคนเนาะ ถึงว่ากิ่งเฮาเห็นเลยเนาะว่าตัวนี้เนาะเฮาสิเอาลองเบิ่ง การตอนของเฮาเนี่ยเฮาก็เฮ็ดบ่ได้เป็นดอกเนาะเฮาก็เบิ่งใน YouTube นี่เนาะมาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่าสิได้หรือสิบ่ได้เนาะ ติดตามกันเนาะ ซึ่งตุ้มตอนหยังเฮาก็เฮ็ดมาเบิ่งเบิดแล้วเนาะเฮาก็ลองเบิ่ง เฮาก็ลองเฮ็ดเองลองเบิ่งเนาะถ้าว่าเฮาเฮ็ดเป็นนี่คือสิได้ขายเนาะ ครับประหยัดเงินเฮาเนี่ยเนาะทุกคน เนาะเอาจะมาเอาง่านี่เนาะเข้ามาตากล้อง วิธีเฮ็ดหยังเฮาก็เบิ่งมาจาก YouTube นี่เนาะทุกคนเนาะเฮาก็มาลองเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้ เฮาก็บ่แม่นว่าคนเก่งคนหยังดอกเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆเพิ่นพาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเนาะทุกคน ครับมันบ่มีเงินซื้อ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดได้ก็ ดีเนาะถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะถือว่าเราได้ลองแล้ว เราก็ลองเฮ็ดอีกถ้าเพิ่นเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้นะทุกคนถ้ามีความพยายาม เนาะจะมาปอก เปลือกมันออกแล้ว มะนาวเฮานี่ก็บ่ฮู้เนาะมะนาวพันธุ์เป็นหยังเนาะ มะนาวอะหยังก็ แป้นพิจิตรหยังนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะมันดนเลยเนาะปลูกก็สามปีเลย มันบ่จื้อเนาะทุกคน ปีที่สองมันออกลูกเนาะมะนาวนี่เนาะแต่ก็ยังบ่ดก หลักๆมันมีพยาธิเนาะทุกคน อืมมันก็ขูดเนื้อเยื่อออกเนาะ หลายคนก็หลายเฮ็ดเนาะ ลางคนก็เจ้าก็บ่ได้ขูดแบบนี้เนาะทุกคน เฮาก็บ่จักสิเอานำผู้ใดเนาะ แต่ละวิธีก็คือว่ามีแต่ตัวดีๆเพิ่นเว้าเนาะ เอาจะขูดแล้วก็จะทายาเร่งรากเนาะ แต่เฮาบ่มีดอกนะยาเร่งรากเนาะ มันทดลองซื่อบ่ได้กล้าซื้อนะมันแพงบ่มีเงินเนาะ ใช้กะปิเฮาเลยเนาะทุกคน ทาเนาะกะปิผสมกับน้ำธรรมดานี่แหละ แล้วก็ใส่สำลีทาเนาะ หลังจากทาแล้วแล้วก็เราจะมาปาดตุ้มเนาะทุกคนบัดนี้เนาะตุ้มเนาะ เฮาเฮ็ดหากันแล้วเมื่อกี้เนาะนี่ปาดแล้วก็จะบิๆเอาหน่อยหนึ่งเนาะให้คือเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละ ถ้าว่ามันได้ผลเนื้อใดก็เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ เนาะเขาจะตั้งขึ้นจังซี่แล้วก็ปามันอยู่ครึ่งกลางเนาะทุกคน มีแต่น้ำจะเอาเชือกฟางมัดเนาะบัดนี้อืมถ้ามีคนจับเชือกฟางให้ก็ดีเนาะ ถ้าบ่มีก็อย่าเนาะ ก็เฮ็ดผู้เดียวอืมดึงแฮงย้านเชือกฟางขาดเนาะอืมเราก็มัดสองส้นเนาะทุกคน มัดให้มันแน่นอื้อหือน้ำออกเลยอืมเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเราเฮ็ดประมาณนี้นะทุกคน ติดหรือบ่ติดก็มาลองเบิ่งเทื่อหน้าเนาะ แต่ว่าเฮาวังทีหลังนี่เฮาเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาลองเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ยังท่าอีกเนาะ เพิ่นว่าสิสาวสามสิบมื้อพู้นล่ะเนาะ นี่เนาะมาเบิ่งทางด้านนี้เนาะ ตากล้องปิ่นมาพี่เด้อ นี่เนาะ มาทางนี้เนาะทุกคนนี่อ่ะซูมเข้ามาตากล้อง เนาะทุกคนนี่ ตัวนี้เขาใช้เคเบิลไทยเอาดึงหัดเอาเนาะ มันก็จะสะดวกสบายเนาะดึงจาดแล้วก็แน่นเลยเนาะ แต่ว่ามันก็จะสิ้นเปลืองเนาะถ้าเอาเชือกฟางก็จะถูกกว่าเนาะ แต่เราต้องลองเฮ็ดเนาะก็จะลงทุนเหนือหนึ่งเนาะทุกคน เอาเนาะเอาจะมาเฮ็ดงาต่อไปแบบนี้ ต่อไปนี่เราจะมาเฮ็ดงานี่เนาะทุกคน ตากล้องย้ายไปเบื้องนั้นไป มันก็จะเฮ็ดคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ การหอบเบิ่งเฮ็ดนี่คือง่ายเนาะ หากจะคู่ติดหรือบ่ติด ทดลองกันไปนี่แหละเนาะ ใครก็อยู่ละล่า เวียกแนวอื่นก็มีอยู่เนาะหากบ่อยากเฮ็ด คันบ่มักก็คือบ่เฮ็ดเนาะ มื้อหน้าจะมาลองเฮ็ดอันอุปกรณ์ในการ ควั่นมันนี่เนาะทุกคน มันคือยากแท้หมุนแล้วก็บ่ขาดนี่ หาวิธีก่อน เนาะควั่นแล้วแล้วก็ขูดเนาะบัดนี้ ขูดตัวเหยื่อเนาะเพิ่นว่า ขูดบ่มันลำเลียงอาหารไปหา ใบมันเนาะตัดการส่งอาหารมันเพิ่นเว้า จักแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เนาะได้ยินแต่เพิ่นเว้า อืมขูดแล้วแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากเนาะ แต่บ่มีคือเก่ากะปิอันเดิม เนาะทาทา โอ้ คันมันออกเบิดหกตุ่มนี่คือสิเก่งอีหลีเนาะ ออกเขาได้ก็อยากลองเบิ่ง เขามีหกตุ่มนะมวยเนาะ ปาดเนาะทุกคน ปาดเบะบิบิออกเนาะ ที่เพิ่นบอกนั่นแหละ อืม ก็มัดเนาะบาดนี้ ว่า มัดยากเนาะบ่คือเคยเป็นไทยเนาะทุกคน หรือว่าเราเฮ็ดบ่เป็นวะ ยังบ่ชำนิชำนาญ นั่นอย่าหลุดอย่าหลุด อื้อ นี่คันเราได้มัดแล้วมันอยู่แล้วดอก เชือกเราก็เอายาวๆไว้เผื่อไว้เนาะเผื่อจับตัวนี้เนาะมันสั้นหลายมันสิ มัดยาก คลิปนี้บ่เป็นคลิปสอนเนาะทุกคนคลิปเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆลองเบิ่ง ถ้าเราเฮ็ดเป็นเราจะมาบอกเนาะว่าเราเฮ็ดแนวใด แต่คันคนเบิ่งนี่ก็ คันเฮ็ดฮู้เราเห็นแนวนี้ก็ ก็น่าจะรู้เนาะวิธีเฮ็ดแนวใดเนาะ นี่แล้ว เนาะบิดอันบ่ตีง เรียบร้อย เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเราจะทำการตอน อีกก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคันว่าเป็นประโยชน์เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ บาย